ครับ
รถคันอื่นเนี่ยคันต่อๆมาแต่บรรทุกเขามาช้ามาก
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นรีบ
ก่อนอื่นต้องเลือกเกมก่อน
หาไม่เจอยังหาอยู่นะ ปรากฏว่าโอ้โหนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ เห็นมารถนี่วิ่งชู่เลย นี่ โอ้โห คือไม่น่าเชื่อนะใช่ไหม
หลายคนคงไม่คิดว่าเด็กตัวเล็กนิดเดียวจะเดินไกลขนาด
ใช่ เลยนี่
นี่
นี่จอดมอเตอร์ไซค์วิ่งเลยอุ้มเด็กเลยฮะ
แล้วก็ไปห้องต่อไปกันเลยอันนี้ก็เป็น
เพื่อนบ้านแถวนี้ วิ่งไปนู่นแล้วแม่เขา
อุ๊ย มันโดนหัว
ออกมาพอดีก็ส่งให้แม่
ขอบคุณเพื่อนบ้านเลยนะคะ
ลองดูมันนะ
เออเราจะมาดูกันนะครับ
คุณพ่อบอกว่าเอาละเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนหนึ่งนะแต่
อ๋อมังกรโอ้ยมังกรตกแล้วครับ
เขาเรียกว่าดาก่อน
อ่าดากอนครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องขอบคุณสองอย่างเนี่ย
หันครับ
โอ้
ก็คือ
ย
เรื่องของรถที่ขับไม่เร็วนะ
แล้วก็ วิว ชนะ
จังหวะนั้นก็เลยโชคดีมาก
ว้า
แล้วปีเตอร์
แล้วก็ชน
วว่าปีเตอร์ได้รักกับซูซี่แล้ว จุ๊บจุ๊บโอ้ย ชนะด้วย
ครับคนนี้
เหล็กกั้นเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปต่อให้สูงขึ้นละ
อันนี้ เสร็จแล้วนะ
เผื่อเวลา
นี่
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จังหวะคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำคุณย่าก็เดินไปที่ห้องนอน ขุนแผนปีนเลยลูก
กล่องอันนี้นะครับ
ถ่ายรูป
แล้วก็เปิดอันนี้เราดักไว้ก่อนนะครับ
มันนี่ฮะโอ้โหคุณพ่อบอกกั้นให้สูงขึ้นแล้ว
แล้วก็อัน นี้ลงไปเลยครับ
โอ้ย
ค่ะใจหายจริงๆ
แม่เห็นแล้วมันหวาดเสียว้
ชนะแล ว ด่านต่อไป
อันนี้ต้องเออต้อง
สักครู่กลับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะ
ไปผู้หญิง โอเค
คือชาวบ้านเขาแจ้งว่า
นี่แน่
โอ้ยซูซี่มีสายตาแวบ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 เลย
โซเซอยู่นะ
ถ้าถ้าถ้าผู้ชายลงมานะโอ้โหการซูเปอร์แมน
แจ้งตำรวจมาช่วย
มาแล้ว
ต้องต้องปล่อยอันนี้ พอมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องปล่อยน้ำ แล้วก็ปล่อยอันนี้ ลงมาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวครับรอให้น้ำมันหยุดนิ่งกัน แล้วก็ปล่อยลาวา เสร็จแล้วก็ต้องปล่อยตรงนี้